สวัสดีครับ NuengPanHa Tutorial คลิปนี้จะมาแนะนำการตั้งชื่อตัวแปรเบื้องต้น โปรแกรม Unity จะสร้าง method มาอยู่ สอง ตัว จะมี Start กับ Update Start จะทำงานตอนเริ่มรันโปรแกรม Update จะทำงานตลอดเมื่อรันโปรแกรม และจะหยุดเมื่อปิดการรันโปรแกรม การตั้งชื่อตัวแปรเบื้องต้นจะประกอบด้วย Data Type และก็ Name โดย Data Type สามารถแยกได้เป็นสองส่วน จะมี Value Type และก็ Reference Type ประเภทตัวแปรที่เป็น Value Type จะมี int เก็บข้อมูลตัวเลขชนิดจำนวนเต็ม float เก็บข้อมูลตัวเลขชนิดทศนิยม string เก็บข้อมูลเป็นข้อความ character เก็บข้อมูลเป็นตัวอักษร boolean เก็บข้อมูลเป็นค่าความจริง true กับ false double ก็จะเก็บข้อมูลเป็นเลขทศนิยม แต่เก็บได้มากกว่า float Reference Type จะมีประเภทของ class Interface Area และก็ Delegate การตั้งชื่อมีกฎหลักๆ ห้า ข้อคือ ตัวหน้าต้องเป็นตัวอักษร A ถึง Z ตัวใหญ่ หรือ A ถึง Z ตัวเล็ก หรือ underscore ก็ต่อมา ภายในชื่อตัวแปรสามารถใช้ตัวอักษร A ถึง Z ตัวใหญ่ A ถึง Z ตัวเล็ก ศูนย์ ถึง เก้า และ underscore ต่อมา ภายในชื่อตัวแปรห้ามเว้นวรรคหรือใช้อักษรนอกจากข้อที่สองก็ต่อมาตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่มีความหมายต่างกันหรือเป็นคนละตัวแปร ต่อมา ห้ามตั้งชื่อซ้ำกับค่าสงวน เช่น value type หรือ reference type และก็ void static และก็ void และอื่นๆ ส่วนมากจะไม่นิยมให้ชื่อตัวแปรจะเป็นตัวอักษรใหญ่นำหน้าชื่อ ในการตั้งชื่อตัวแปร ส่วนมากตัวใหญ่ตัวอักษรใหญ่จะไปตั้งชื่อในคลาสจะได้ไม่ซ้ำซ้อนกัน ใน Unity จะมี Reference Type อยู่หลายตัว อย่างเช่น Game Object Vector Tree Vector Tree จะเป็นการเก็บแกน x แกน y แกน z ต่อมา Reference Type ใน Unity ก็จะมี Reference Type อยู่หลายตัว อย่างเช่น Transform อ่ะวิธีดูว่าเราต้องการใช้ reference ใน Unity อะไรไปที่ Unity ใน Unity จะมีหัวข้อใหญ่ๆ อันนี้คือ reference type ทั้งหมด อันนี้ reference type แบบคลาสก็ใช้นี้ได้เหมือนกัน โอเค ต่อมาแบบ โอ โอ พี จะมี Access Modifier เข้ามาในหน้าชื่อ Access Modifier จะมีอยู่ สี่ แบบด้วยกันก็คือ Public Private Protected และ Internal Public เป็นการประกาศตัวแปรแบบสาธารณะ คือทุกคลาสสามารถเรียกใช้งานได้ รวมถึงโปรแกรม Unity จะสามารถมองเห็นและเปลี่ยนแปลงค่าของตัวแปรได้ด้วย Private เป็นการประกาศตัวแปรแบบกำหนดสิทธิ์การเข้าถึง คือเฉพาะภายในคลาสที่สามารถเรียกใช้ได้ เท่านั้นเฉพาะในคลาสตัวเอง และในโปรแกรม Unity จะไม่สามารถมองเห็นหรือเปลี่ยนค่าได้ Protected เป็นการประกาศตัวแปรแบบสืบทอดจากคลาสแม่ คือจะอนุญาตเรียกใช้งานได้ต้องสืบทอดจากคลาสแม่เท่านั้น และก็คลาสแม่สามารถใช้ได้ Internal เป็นการประกาศตัวแปรแบบที่เข้าถึงได้เฉพาะภายในโปรเจกต์เดียวกันเท่านั้น ก็คือทุกคลาสในโปรเจกต์นี้จะสามารถเรียกใช้ได้ Access Modifier ที่ไม่สามารถให้โปรแกรม Unity มองเห็นได้ เราสามารถทำให้ Unity มองเห็นได้โดยการใช้คำสั่ง Serialize Field เราจะสามารถเห็นและแก้ไขในโปรแกรม Unity ได้ โอเคสำหรับการตั้งชื่อตัวแปรก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ